มาแล้วจ้า Break Corner หรือว่า Yummy Corner นะคะ มุมอร่อยของเด็กๆค่ะ ให้เด็กๆจัดไปเป็น milktime ที่โรงเรียนนะคะ หรือว่ากินที่บ้านก็ได้ ช่วงนี้ฝุ่นเยอะค่ะ ก็อยู่บ้านกันเยอะนิดนึง พาไปที่ริมปิงนะคะ ไปซื้อของให้เด็กกัน ริมปิงของเยอะดีค่ะ เลือกง่ายแล้วก็ละลานตาด้วย ได้เคปกูสเบอร์รี่มาแล้ว แล้วก็ได้กีวีด้วยนะคะ กีวีสีทองเวียงพิงชอบมากค่ะ ต่อไปก็เป็นบลูเบอร์รี่นะคะ อันนี้เอาไปสองกล่อง เปรี้ยวๆหวานๆ เด็กๆชอบนะคะ ผลไม้ที่มีเบอร์รี่สูงนะคะ ก็จะช่วยบำรุงสายตาด้วย แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นราสเบอร์รี่กับแบล็คเบอร์รี่นะคะ แต่ว่าแม่จิ๊บไม่ได้ซื้อมา ที่บ้านกำลังปลูก เดี๋ยวไปโซนผลไม้อบกรอบกัน นี่มะขามที่น้องภูพิงชื่นชอบนะคะ ชอบกินมากเลย เปรี้ยวๆหวานๆค่ะ เลือกแบบที่แพ็คเป็นฝักนะคะ จะได้เอาไปโรงเรียนได้ทีละฝักเนาะ แล้วก็นี่เป็นมะเขือเทศอบแห้งค่ะ อร่อยดีนะคะ เป็นกล้วยหนึบนะคะ แม่จิ๊บอยากชิมค่ะ ไป กลับบ้านไปอยู่ Yummy Corner Snack Corner ของเราดีกว่า อันนี้เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ เป็นเม็ดใหญ่มากเลยนะคะ มีทั้งขนาดเล็ก แล้วก็แบบกล่องแบบนี้ แล้วก็กระปุกแบบนี้ค่ะ แม่จิ๊บเลือกแบบกระปุกนะคะ จะได้เอาไปกินที่ทำงานด้วย แม่จิ๊บก็ชอบค่ะ ไป กลับบ้านกัน แบรนด์แม่ใหญ่ค่ะ ส่วนโซนนี้เป็นขนมเด็กเล็กนะคะ ก็จะเป็นพวกผักผลไม้ต่างๆนะคะ มีขนมอบกรอบเล็กๆนะคะ ให้กับเด็กๆได้กิน ส่วนมากจะมีเครื่องปรุงรสที่น้อยมากๆเลยค่ะ โซนนี้นะคะ ซึ่งโอ้โห นี่อาหารบดนะคะ เป็นผลไม้บดเยอะแยะเลยนะ เด็กๆก็กินได้เลยค่ะ แต่ว่าภูพิงกับเวียงพิงเขาโตแล้วนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยหาซื้อยากมากเลยนะ เชลฟ์แบบนี้นะคะ เพราะว่าแม่ต้องฝากเพื่อนหิ้วอะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยโอ้ยมีเยอะแยะเลยค่ะ แล้วก็เป็นขนมอบกรอบเหมาะกับเด็กๆ มีผักมีผลไม้อบกรอบด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ลองมาเลือกเชลฟ์นี้ดูนะคะ กับเด็กเล็กๆเนาะ บางทีเขาก็อยากกินขนมบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าเครื่องปรุงรสน้อยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เชลฟ์นี้ก็น่าสนใจนะคะ ขนมเยอะแยะหลากหลายมากจริงๆนะคะ โอ้โห เห็นแล้วเนี่ยคิดถึงลูกตอนเป็นเบบี๋เลยอะ มีขนมเด็กเล็กทั้งในแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะคะ บนเชลฟ์ในโซนนี้นะคะ วันนี้หยิบชีสแท่ง นี่ไปเลย น้องวัวมอม่อกลับบ้านกัน ให้เด็กๆชิมว่าจะชอบไหม และนี่คือช็อกโกแลตของกาลเวลานะคะ เขามีช็อปใกล้สนามบินเชียงใหม่ด้วย แล้วมีเวิร์กช็อปด้วย เด็กๆที่อยากไปทำช็อกโกแลตก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้บายบาย ยังไม่ซื้อค่ะ ให้เด็กๆมาเลือกเองนะคะ ว่าชอบรสชาติไหนเนาะ โซนนี้เป็นขนม โอ้ยทุกคน ธัญพืชอบกรอบสอดไส้ครีมรสชีสนี่พิงพิงชอบมากเลยค่ะ ซัมยังเกรนชีสโรลเนี่ยนะคะ มันกรอบๆนัวๆนะคะ ส่วนนี้คือขนมถั่วลันเตาอบกรอบนะคะ เขาใช้วิธีการอบไม่ทอดนะคะ แล้วก็เป็นถั่วลันเตาแท้ๆเลย ภูพิงชอบมาก ใยอาหาร